วันนี้จะพาลูกเพจชาวนนทบุรีไปกินร้านก๋วยเตี๋ยวเจ้าเด็ดย่านบางบัวทองพูดเลยว่าอร่อยแบบตะโกนกับร้านนะเนื้อทองก๋วยเตี๋ยวเนื้อหมู
พูด
ที่ร้านมีที่นั่งเยอะมากแอร์เย็นแถมทางร้านเนี่ยคัดสรรวัตถุดิบเป็นอย่างดีเลยนะคะ ทั้งหมูเนื้อไก่ วันนี้แอดเลยขอแนะนำเมนูอร่อยๆให้กับลูกเพจชาวนนทบุรีกันค่ะมาเริ่มกันที่เมนูแรกเลยคั่วไก่ไข่ตอก อันเนี้ยหอมคลุกกับซอสพริกคืออร่อยมากบะหมี่แห้งหมูรวมหมูนุ่มๆกับลูกชิ้นเด้งๆคือเข้ากันที่สุดอะ
เส้นเล็กน้ำเนื้อรวมเนื้อนุ่มพูดเลยว่าใครสายเนื้อเนี่ยต้องชอบแน่นอน
เส้นเล็กต้มยำหมูสับ อันนี้แซบกำลังดีหมูสับเน้นๆให้มาจุกๆเลยค่ะหมี่คลุกหมูสับคือที่สุด หมูสับจุกๆ มีขาวนุ่มๆ ใครเป็นสายหมี่คลุกต้องชอบยิ่งเมนูก๋วยเตี๋ยวเนี่ยทานคู่กับกากหมูกรอบๆคือฟินมาก
และ
และขอกระซิบว่าฟรีนะคะ กากหมูที่ร้านเนี่ย มาต่อมาต่อสุกี้แห้งหมูชิ้นน้ำจิ้มสุกี้คืออร่อยมากนัวสุดแล้วผัดมานัวๆเข้ากับไข่คือดีเกาเหลาไก่ตุ๋นเนื้อไก่นุ่มๆรสชาติเข้มข้นสดแล้วชื่นใจค่ะ แถมที่ร้านนะคะ มีบุฟเฟ่ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระด้วย แล้วก็มีเมนูข้าวด้วยอย่างข้าวกะเพราเนื้อตุ๋นเผ็ดกำลังดีเนื้ออร่อยมาก และก็ยังมีเมนูอื่นๆ อีกมากมายให้เลือกทานกันนะคะ อย่าลืมลองดื่มน้ำใบเตยของทางร้านด้วยนะ เพราะว่าสดชื่นมากแถมฟรีด้วยไม่คิดตังค่ะ ทางร้านมีกิจกรรมสนุกๆให้ร่วมลุ้นรับของแถมและส่วนลดอีกด้วยนะ เมื่อทานอาหารครบ สองร้อย บาทก็ได้หมุนวงล้อลุ้นรับส่วนลดแบบจึ้งๆไปเลย กิจกรรมนี้อยู่ถึงแค่สิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะ รีบมากันหน่อยนะชาวนนทบุรี